RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ The Memory Podcast ค่ะ Podcast ดีๆที่จะมีหนังสือน่าอ่านนะคะ นำมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ เช่นเคยเป็นประจำพบกันที่ Facebook แล้วก็ผ่านทาง YouTube นะคะ ได้ที่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้หนังสือที่นำมาฝากกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถนำมาอ่านกันได้เหมือนกันนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าแด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรค่ะ เขียนขึ้นโดยคุณธนาเทียอัจฉริยะนะคะ ซึ่งคุณธนานี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานเลยค่ะ โดยคุณธนาเองนะคะ ท่านก็จบปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทนะคะ จาก เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทค่ะ แล้วก็เริ่มทำงานแรกในไทยนะคะ ด้วยการเป็นวานิชธนากรให้กับบริษัทหลักทรัพย์เอกธำรงค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้สร้างชื่อแบรนด์ยุคแฮปปี้และ ดี แท็ก Feel Good ด้วย เป็นอดีตประธานบริหาร แม็กยีน นะคะ และบอดแคสต์ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ผู้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจนะคะ หรือว่า เอ บี ซี ร่วมกับหนุ่มเมืองจันทร์ และปัจจุบันนะคะ ก็เป็นประธานกรรมการ Bluebik Group นะคะ บริษัทที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกลยุทธ์ แล้วก็การจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี พร้อมทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ และคนนี้เองค่ะ เขาก็มีส่วนร่วมมาตั้งแต่ยุคยกเลิกค่าธรรมเนียมแอปพลิเคชันแม่มณี จนมาถึงกระทั่งแพลตฟอร์ม Robinhood Delivery ด้วยนั่นเองค่ะ มาพูดถึงหนังสือกันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักผู้เขียนกันไปแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นการรวบรวมบทความนะคะ ที่คัดสรรมาจาก Facebook Page เขียนไว้ให้เธอค่ะ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็คือคุณโจ้ธนาเทียนอัจฉริยะที่เราแนะนำให้รู้จักไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ สำหรับคุณโจ้เองนะคะ ก็ได้ตั้งใจที่จะสร้างเพจนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อสื่อสารไปยังลูกสาวทั้งสองคนของเขานะคะ ให้ได้เข้ามาอ่านในอนาคตนั่นเอง แต่ว่าต่อมาค่ะ เพจนี้ก็มีผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ และพลังของการสื่อสารนั้นไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์กับลูกสาวของคุณโจ้เท่านั้นค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเพจนี้ก็ทำให้ มีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆนะคะให้กับทุกคลื่นในมหาสมุทรหยิบฉวยไปใช้กันตามแต่ละสถานการณ์ได้เลยค่ะเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เขาแบ่งออกเป็นห้าภาคด้วยกันค่ะก็จะเป็นคลื่นลูกเล็กคลื่นลูกใหญ่คลื่นลูกใหม่นะคะแล้วก็คลื่นลูกเก่าก็คือมหาสมุทรนั่นเอง ซึ่งผู้เขียนนะคะก็ได้ใช้นัยยะในการเปรียบเทียบของคลื่นกับผู้คนนะคะที่อยู่ในวงจรของชีวิตการทำงานค่ะโดยคลื่นลูกเล็กเนี่ยก็จะแทนคนที่แบบเริ่มต้นวัยทำงานนะคะที่อาจจะกำลังแบบหาที่หาทางนะคะของตัวเองอยู่ส่วนคลื่นลูกใหญ่เนี่ยก็จะแทนคนวัยทำงานที่มีประสบการณ์แล้วก็ยังอยู่ในสนามแห่งการขับเคี่ยวแข่งขันนะคะส่วนคลื่นลูกใหม่เนี่ยเขาก็จะแทนผู้คนที่แบบเติมเต็มการทำงานของตนเองให้มากกว่าแค่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะแล้วก็คลื่นสุดท้ายจะเป็นคลื่นลูกเก่าค่ะคลื่นลูกเก่าเนี่ยจะเป็นตัวแทนของผู้คนที่ผ่านการขับเคลื่อนโลกแล้วก็พร้อมจะส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นหลังอย่างสง่างามหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ใกล้เกษียณนั่นเองสำหรับเนื้อหาของแต่ละภาคนะคะก็จะมีบทความที่แบบแยกย่อยไปเยอะอีกหลายอันเหมือนกันนะคะที่จะให้เหมาะกับคนในแต่ละช่วงวัยของคลื่นนั้นๆนะคะอย่างเช่นในส่วนของคลื่นลูกเล็กนะคะเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบแง่มุมเป็นความคิดนะคะแล้วก็แนวคิดในการทำงานในยุคที่แบบเป็นแบบคลื่นลูกเล็กๆนะคะที่แบบเริ่มต้นในวัยทำงานที่ผู้เขียนหรือว่าคุณโจ้นะคะก็ได้ตกผลึกจากประสบการณ์ของตัวเองที่เคย ร่วมกับสิ่งที่เคยแบบค้นคว้าที่รับรู้เป็นประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะคะหรือว่าจะเป็นภาคของคลื่นลูกใหญ่นะคะที่จะเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเล่านะคะที่ชวนให้ผู้อ่านเนี่ยได้คิดกันค่ะสำหรับการทำงานในระดับหัวหน้านะคะและในส่วนของคลื่นลูกใหม่เองก็จะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิธีคิดของผู้ที่แบบเต็มไปด้วยความหวังคิดอย่างคนคิดใหญ่นะคะส่วนคลื่นลูกเก่านะคะก็จะเป็นการชวนให้ทบทวนในฐานะคลื่นที่เตรียมคืนสู่ฝั่งแล้วนั่นเองค่ะ และด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานี้นะคะหนังสือเล่มนี้ก็เลยบรรจุเต็มไปด้วยข้อมูลแนวคิดที่เหมาะกับวัยทำงานในทุกช่วงวัยเลยนะคะโดยเฉพาะนักธุรกิจในองค์กรค่ะที่ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะมีช่วงชีวิตในวัยทำงานแบบทุกวัยกันเลยค่ะแล้วก็มีการไต่ระดับความสำเร็จด้วยตำแหน่งหน้าที่นั่นเองหนังสือเล่มนี้เป็นการนำเสนอแบบการเล่าเรื่องนะคะก็คือการหยิบยกออกมาจากในเพจนั่นเองทำให้ผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วแบบฟังแล้วดูเพลินๆนะคะแล้วก็มีข้อคิดให้เราเนี่ยหยิบมาประยุกต์มาใช้กับชีวิตทางด้านของการงานแล้วก็ภาระหน้าที่ด้วยค่ะเพราะว่าบทความเนี่ยรวบรวมมาจากเพจทำให้เนื้อหามีความกระชับแล้วก็สามารถทำความเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วนั่นเองอ่านได้แบบเพลินๆแป๊บเดียวเนี่ยหมดเล่มเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาในภาคแรกนะคะ บทความก็ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีเลย จาก Facebook Page เขียนไว้ให้เธอนะคะ และก็อยู่ภายในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งบทแรกก็นับได้ว่าสร้างแรงบันดาลใจได้ไม่น้อยทีเดียว ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะผ่านไปแล้วนะคะ แม้ว่าทุกวันนี้เราอาจจะไม่ใช่คลื่นลูกเล็กอีกต่อไป แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับการเป็นเกลียวคลื่นลูกใหญ่ซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าการที่เราได้ศึกษาในแง่มุมที่มีความหลากหลาย การตกผลึกความคิดนะคะ ตลอดจนประสบการณ์ที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนานของคุณโจ้เองนะคะ ก็เลยทำให้เราอ่านแล้วเนี่ยสามารถที่จะยังพอนำมาประยุกต์เตรียมเอาไว้ใช้ยามที่เราต้องเป็นคลื่นลูกเล็กในสถานที่ใหม่ในวันใดวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าก็ได้ค่ะ ในช่วงชีวิตวัยทำงานเริ่มต้นของเรานะคะ อาจจะเป็นน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งจะเรียนจบมาแล้วก็เริ่มมองหางานเป็นคลื่นลูกเล็กๆของสถานที่ใหม่นะคะ การที่เราจะมีมุมมองในเชิงบวกให้มากเข้าไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ตอบรับกับทุกโอกาส แล้วก็ความเป็นไปได้ จะดูเป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณโจ้เนี่ยเขาจะเรียกมันว่าความเจ๋งของการเป็นจูเนียร์ก็คือว่าเรายังไม่ต้องแบกอนาคตใครนะคะ ไม่มีห่วงให้กังวลหนักหนานะคะ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยความไม่รู้ที่หากเพียงแสดงออกมาให้เห็นถึงความตั้งใจนะคะ คนรอบๆข้างเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำสั่งสอนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยยังสามารถเริ่มสร้างมิตรภาพ แล้วก็ยังไม่ต้องกังวลเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กจบใหม่เป็นคลื่นลูกใหม่เนี่ยก็ยังคงมีอายุที่แบบยังน้อยๆอยู่ เป็นหนุ่มสาวไฟแรงเต็มที่นะคะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบที่จะทำให้การตัดสินใจลองผิดลองถูกในช่วงวัยเริ่มต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่สมควรทำด้วย เพราะว่าเราคงไม่มีวันได้รู้ผลลัพธ์จากสิ่งที่การไม่ลงมือทำอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็การมีการสั่งสมประสบการณ์นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ ที่จะบ่มเพาะแล้วก็กำหนดทิศทางของตัวเราในอนาคตได้ค่ะ ในสมัยที่คุณโจ้เนี่ยเขาเล่าเอาไว้นะคะว่าสมัยที่เขาฝึกงานกับกองบรรณาธิการนิตยสารหัวธุรกิจแห่งหนึ่งในท้องถิ่น ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ ได้ให้คำแนะนำกับเขาที่ทุกวันนี้เนี่ยเขายังจดจำเอาไว้อยู่เลยนะคะว่าการ การที่เราตัดสินใจเลือกงานแรกของตัวเองให้ดี มันมีโอกาสที่จะกลายเป็นงานที่เราต้องทำไปตลอดชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะไม่เสมอไปนะคะ คำพูดตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่ว่านั้นเหมือนกัน เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันทำให้จะเป็นสิ่งที่ปูเส้นทางขึ้นมาใหม่เส้นหนึ่ง ให้ความเป็นไปได้ที่จะไปต่อมีมากกว่าทางที่เราไม่เคยได้เริ่มนั่นเองค่ะ และสายลมเองนะคะก็เปรียบเสมือนกับกาลเวลาค่ะ ที่จะมีส่วนพัดพาให้คลื่นลูกใหญ่ขึ้นได้เหมือนกัน ในช่วงวัยค่ะที่เราเข้าเริ่มสู่การเรียนรู้ แล้วก็การรับผิดชอบทั้งลมหายใจของบริษัท และก็ลมหายใจของทีมงานที่ต้องร่วมกันลงมือลงแรงอย่างเต็มที่นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของความขัดแย้งที่สุดของชีวิตทำงานเลยก็ว่าได้ค่ะ บ่อยครั้งเลยนะคะที่เราจะต้องไปสื่อสารกับคนทั้งแบบในออฟฟิศแล้วก็คนข้างนอกด้วย และบางครั้งเราก็ยังคงต้องหาวิธีในการรับมือกับตัวเองด้วย ซึ่งในภาคของคลื่นลูกใหญ่นี้ค่ะ คุณโจ้ก็ได้ชวนให้เราเนี่ยนึกถึงการทำงานแบบภาพรวมของคนตัวใหญ่นะคะ ยิ่งคุณใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งต้องคิดถึงจิตใจของคนรอบข้างมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อให้เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่อสู้ ลองผิดลองถูกมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นผ่อนคลายลงแล้วก็เริ่มประนีประนอมมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะเด็ดขาดแล้วก็เฉียบคมกับเรื่องบางเรื่องให้มากพอ ซึ่งบทความแต่ละตอนสั้นๆใน part นี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงพลังของการทำงานที่เรากล่าวไปได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะและในภาคของคลื่นลูกใหม่เองนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มองหาแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะมีความคิดริเริ่มอย่างยิ่งเลย ทุกวันนี้ธุรกิจบนโลกมีอยู่มากมายเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีคนคิดในสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะ ยิ่งตามหาจำนวนคนที่มุ่งมานะบากบั่นสักเท่าไหร่นะคะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้จริงเนี่ย ก็น้อยลงไปอีกการที่เราได้อ่านเรื่องราวโดยย่อนะคะของบุคคลที่คิดทำสิ่งใหญ่ ตลอดจนแนวทางในการพยุงตัวในฐานะคลื่นลูกใหม่นะคะ ก็นับได้ว่ามีประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และในภาคสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาคของคลื่นลูกเก่า หนังสือก็จะบอกถึงจังหวะจบนะคะ แล้วก็การลงจากเวที ซึ่งชีวิตเนี่ยอาจจะยังไม่สร้างภาพสะท้อนในใจของเรามากนักนะคะ นอกจากแนวทางการมองหาผู้คนที่มีบั้นปลายชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ ก็อาจจะได้ใช้ได้กับในทุกๆจังหวะคลื่นเลยก็ว่าได้ ซึ่งบางข้อนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยนึกถึงไปถึงบริบทของคลื่นลูกเก่าจำนวนมากเลยในสมัยนี้นะคะว่าถ้าพวกเขาได้ลองอ่านแนวคิดแบบนี้แล้วบ้าง ก็คงจะดีไม่น้อยเลย เพราะว่าไม่ช้าหรือเร็วนะคะ พวกเขาซึ่งก็เป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งในมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องปิดฉากตัวเองในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ซึ่งการจบด้วยภาพจำที่ควรแก่การระลึกถึงกันบ้าง ก็น่าจะดีกว่าสำหรับมนุษย์ทั่วไปใช่ไหมคะ และชีวิตเองก็มีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักอะไรทั้งชีวิตที่มีความหมายและความเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะคลื่นแต่ละลูกในมหาสมุทรทุกแห่งเนี่ยล้วนแล้วแต่มีทิศทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองที่แตกต่างกันไปและหลายครั้งเองนะคะที่การเปลี่ยนผ่านไม่อาจทำให้เราเนี่ยย้อนคืนกลับมาได้เลยหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาได้ส่งสารบางเรื่องราวให้เหล่าบรรดาคลื่นทุกลูกในตอนนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยนำเสนอบางแง่มุมความคิดให้คุณได้เตรียมพร้อมทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับก่อนที่เราจะสูญสลายกลับคืนสู่ชายฝั่งเช่นเดียวกับธรรมชาติทุกอย่างบนโลกนี้นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับวัยทำงานแต่ว่าไม่ใช่วัยทำงานก็อ่านได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกวันทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วในช่วงชีวิตจังหวะหนึ่งเราก็ต้องก้าวเข้าไปสู่วัยทำงานเป็นคลื่นลูกใหม่เป็นคลื่นลูกเก่าเป็นคลื่นหลายๆคลื่นที่อยู่ในมหาสมุทรแห่งนี้อย่างที่คุณโจ้ได้เล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมองหาแนวทางแนวคิดดีๆในการดำเนินชีวิตนะคะก็ลองไปตามหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูได้นะคะหนังสือมีชื่อว่าแด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรหรือใครอยากจะอ่านเรื่องราวสั้นๆนะคะก็ลองไปดูที่ Facebook Page กันได้นะคะเพจเนี่ยมีชื่อว่าเขียนไว้ให้เธอนะคะยังไงก็ลองไป อ่าไป search ไปอ่านเล่นๆดูก่อนนะคะถ้าชอบก็ลองไปหาหนังสือมาอ่านแบบเต็มๆกันได้แน่นอนเลยนะคะว่าคุณผู้ฟังก็จะได้รับแนวคิดดีๆนะคะจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนี้โดยตรงเลยใครที่สนใจก็ลองไปตามหามาอ่านกันได้นะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ The Memory แล้วนะคะครั้งหน้าจะมีหนังสือเล่มไหนนำมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน